สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องข่าวชาวโคกเมา กับโรงเรียนบ้านโคกเมา วันนี้ดิฉันนางสาวมาริยาหมัดอาหยิน เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ห้องข่าวชาวโคกเมาเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ ข่าวสารต่างๆ ที่อยู่ภายในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาแห่งนี้ และวันนี้ดิฉันก็มีกิจกรรมข่าวสารดีๆ มานำเสนอ เรามาแสดงความยินดีกับข่าวแรกกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนบ้านโคกเมาได้จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ และมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนเกิดความรัก ความผูกพัน รวมทั้งมีเจตคติที่ดีต่อคณะครูและสถานศึกษาของตนเอง ประธานในพิธีมอบโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเมา นายอาจินสุขศรีสัง เมื่อวันที่ 2 และวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนบ้านโคกเมา ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 ถึง 2569 เพื่อใช้ในการบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด ดังนั้นทางโรงเรียนบ้านโคกเมาจึงได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเมา นายอาจินสุขศรีสัง และท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเมา นายสมบูรณ์พันยูโซะเป็นวิทยากร และให้ความรู้แก่คณะครูและบุคลากรทุกท่านค่ะ
ข่าวประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมา ถือเป็นกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นภายในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาแห่งนี้ ทางโรงเรียนบ้านโคกเมา ฝากให้ทุกท่านได้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ